วันนี้มาแต่งบ้านคริสต์มาสกัน และมุมแรกที่เราจะแต่งนะคะ คือมุมหน้าทีวีก็คือตรงห้องนั่งเล่นเรานั่นเอง และแน่นอนว่าคลิปนี้ก็ต้องมีผู้ช่วยนะคะ คนดีคนเดิมเชิญเลยค่ะนี่เริ่มจากเถาวัลย์คริสต์มาสที่เราซื้อมาไว้บนนี้คลี่ออกมาจนได้แบบนี้เลยพอมีไฟในตัวด้วยทุกคน1 2 3แล้วก็นำพรมมาปูบนโต๊ะตรงนี้เลย นี่เลยจะเป็นพรมลายกวางสีแดงแบบนี้ธีมคริสต์มาสสุดๆ ก็นี่เลยทุกคนจะเป็นเตาผิงที่เราสั่งมาจาก TikTok อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นในบ้านนะ ให้บ้านดูอบอุ่น บอกเลยว่ามันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะทุกคน1 2 3เอาสีอะไร
ชมพู่
ปึ้งปึ้งปึ้ง
ไปกันต่อ
แล้วก็นี่เลยริบบิ้นสีแดงไว้แต่งลิ้นชัก ก็จะออกมาประมาณนี้แล้วก็จะเอาโบมาติดตรงกลางแบบนี้ด้วยน่ารักไหม มาตกแต่งเพิ่มกันด้วยสารพัดของกระจุกกระจิก อู้เทียนปลอมมาใส่บนนี้เลย เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวมาลองปิดไฟกัน1 2 3นี่ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดที่เราทำมานะคะทุกคนเต็ม10ให้กี่คะแนนคอมเมนต์กันมาเลย